วันนี้วันที่สี่กรกฎาคมเรากำลังจะไปที่ Eagle Rock นะ นู่น โน่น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 อันนู้นจะเป็นก้อนหินที่เป็นรูปนกนะ ไปเลยรีบไปตอนนี้เกือบทุ่มแล้ว เห็นนกแล้วรีบๆมาถึงแล้ว ว้ายเหนื่อย โน่นดู แสงอาทิตย์ จ้าไหม ทุกที่โล่งมาก โน่นไกลๆตรงนู้นขาวๆนั่นน่ะรถเราเนอะ ดูสิไม่มีอะไรเลย พื้นที่โล่งแล้ว เอ๊ะวันนี้เราเอา ธงชาติ มาโบกสะบัดตรง นกอินทรีนะ ไปได้ได้เวลา นี่ตรงนี้สวยนะดูสิ หนทางมา ไม่ได้ลำบากนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สบายนะดูสิ ต้องปีนรั้วด้วย นี่ อันนี้คือ เป็นงานเหล็ก เขาทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยรูปม้าปลาหมึก นี่อันนี้แถวที่สองเขามีทำเยอะมากเลยคราวนี้ หมูบินหมูบิน ม้า เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วเมื่อกี้เราเจอ เจ้าของด้วย เขาแวะมาแล้วก็มาให้นามบัตรเราอันนี้นามบัตรเขา นี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปตรงนี้นะ เนี่ยอันนี้มีรูปปั้น มังกรตัวใหญ่ ใกล้จะสามทุ่มแล้วเรามาถึง Temecula แล้ว
จริงๆที่ สถานที่ที่จุดพลุต้องไปอีกนิดนึงแต่ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถแล้ว เราก็เลยจอดริมถนนแถวๆนี้แล้วเราก็ จะนั่งแถวๆนี้คนนั่งตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวเตรียมรอดูจะสามทุ่มแล้ว
ไม่จุดแล้วอ่ะ ไม่ทันอ่ะตรงจุดเมื่อกี้ที่เราจะดูมันมองไม่เห็นอ่ะ
ตรงนี้ได้
No we have to walk
ตรงนี้เป็นมุมโค้ง
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ไปไกล
โอเค
ยืนยืนฟังเขา
โอเคตกลงเราดูตรงนี้แหละ ว้าว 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 ว้าว
ถ้าเราซูมได้ไหม
นี่สามทุ่มยี่สิบห้า ได้เวลากลับบ้านแล้ว ดีนะว่าเราจอดไกลตอนนี้ เราก็เลยเดินออกมา สะดวกหน่อย รถออกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ฝั่งนู้นคนก็เดินกันเต็มไปหมดเลย บ๊ายบาย